สวัสดีค่ะ ดับเบิ้ลทีชวนชิมจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ติ๊กสิพากินอ่า ตำกุ้งสดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้คืออยากตำกุ้งสดจ้ะก็เลย จัดสักครกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้เทได้ปะเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจะกินในครัว จังบ่ได้ขนไป ยุ่งยากเนาะจ้ะเนาะ อู้ แซ่บๆค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ อันนี้กะครกนี่กะ ได้ตักแบ่งให้ บ่าวต่อแล้วเด้อจ้าเด้อ อืม แซ่บๆจ้า เห็นบ่ อุ้ย นี่จ้าพี่น้องจ้า หน้าตา ตาแซ่บว่าจ้า มาได้จ้ามื้อนี้ก็จะจะเป็นส้มตำกุ้งสดเนาะจ้ะเนาะส้มตำกุ้งสดแล้วก็จะมีแซลมอนจ้ะแซลมอนกินนำแล้วก็ มี กุ้งชุบแป้งทอดจ้ะกรอบๆแซ่บๆเลย แล้วก็ อันที่ซื้อมามื้อนั้นจ้ะ <laughs> แคบไก่จ้ะแคบจ้ะแคบไก่ แนวมักแนวกินแซ่บ นี่เนาะจ้ะ แล้วก็ ผักของเฮาก็จะมีอ่ามะระนะจ๊ะ มะระหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ มะเขือเปราะค่ะ ถั่วฝักยาว หั่นเป็นชิ้นแล้วมันจังกินง่ายพี่น้องแล้วก็ ผักกาดขาวจ้ะ อ่า มื้อนี้ติ๊กก็จะมีซอสพิเศษนำจ้ะ ซอสพิเศษกินกับปลาแซลมอนนะจ๊ะเนาะ เอา ลืม ลืมเอาตะเกียบมานำจ้ะ ขออนุญาตค่ะ ก่อนการไปเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กนำด้วยจ้าเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะโอเค แล้วมาเริ่มกินกันเลยค่ะข้าวเฮาอยู่นี่จ้า ติ๊บบักใหญ่หนึ่ง <laughs> กินแต่ข้าวเหนียวหลาย <laughs> ลูกข้าวเหนียว นี่จ้า วางข้างๆแล้วกัน มาค่ะมาเริ่มกินกันเลยจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า ประเดิมกันกุ้งกรอบ อืม กรอบจ้ะ ว่ามันเกือบไหม <laughs> แป้งไหม เนี่ย ยังจ้ะเห็นไหมคะ อืม แซ่บๆนำกันจ้ะ อร่อยเด้อ ขอประเดิมส้มตำ ส้มตำก็เป็นตำหัวบู เหมือนเคยจ้ะเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีบักฮุ่งเนาะจ้ะเนาะมันก็หาซื้อยากก็เลยกินหัวบู แทนอ่ามะละกอแทนตำแทนบักฮุ่งนะจ๊ะมัน มันรสชาติคือกันมันแซ่บจ้ะ อุ้ย มาค่ะคำแรกไปค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ <coughs> แคบไก่จ้ะหนังไก่ทอด อืม แซ่บทุกอย่างพี่น้อง นี่จ้ะ ปลาแซลมอน ซื้อมาแหล่เองจ้ะพี่น้อง อาจจะแหล่บ่สวยปานใด อืม แซ่บค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งใส่พริกอ่า สามสิบเม็ดได้จ้ะ กินเบิดมาน้อย เห็นปะจ้ะ กุ้งสดนะจ๊ะ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ นัวค่ะ พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้ะเนาะ ทั้งนี้กิน กินตำบักหุ่งเกือบสุขาบ <laughs> เกือบซุมื้อเลยจ้ะ เห็นกินแต่เมนูเก่าๆก็อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ เมนูบ้านๆเนาะ เดี๋ยวเอา <coughs> ปลาแซลมอน จิ้มวาซาบิเบิ่งจ้ะ อ๋อคือเหมือน <laughs> คือเหมือนลุยๆมาค่ะพี่น้องจิ้มเลยเด้อ อือเด็ดค่ะ <coughs> ออกหูดังออกหูดัง น้ำตาแตก มาเด้อจ้าเด้อผู้ใดว่าถ้าได้กินข้าวแลงมาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน นั่งกินข้าวข้างนอก หนาวจ้ะ อากาศหนาวคือเก่า ก็เลยต้องใส่เสื้อสองตัว จิ้มแป้งกรอบๆ จิ้มวาซาบิ อืม กุ้งใส่มานี่เกือบครึ่ง เกือบครึ่งโลแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ก็ตัก ออกถ้วยหนึ่งอยู่ก็ยังหลายคือเก่า เป็นคนกินบ่จุเด้อจ้ะ กินพออิ่มจ้ะ กินบ่จุแต่กินดุ <laughs> หน่อยฮะ เดี๋ยวมื้อหลังสิอัดคลิป เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนมุมกล้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ลองตั้งโทรศัพท์เบิ่ง เพื่อสิเป็นแนวใด ปลาแซลมอนค่ะ โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ วาซาบิออกหูดัง <laughs> ลงแล้วจะลงเลย อีกคำหนึ่ง ใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ค่ะ เริ่มเผ็ดเลยจ้ะพี่น้อง เบิดมานอนี่ <laughs> เผ็ด <coughs> นี่จ้ะ อ้าว เนี่ย ตกซ้ำ สิบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องจ๋า เผ็ดค่ะ บ่เบิดดอกจ้าตอนนี้เผ็ดอยู่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิได้นั่งเล่มไปเรื่อยๆอยู่จ้ะเอาจนเบิดพุ่นละ แต่ว่าต้องเซาให้เผ็ดให้เซาเผ็ดก่อนจ้ะ มื้อนี้ก็มาทักทายพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะ ขอกินน้ำก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ติ๊กก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ติดตามติ๊กนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กเนาะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย